สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคุณประกรณ์สวัสดี ย่างไปย่างไปมาเจอเห็ดหนังไก่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคุณคุณประกรณ์แล้วเคลียร์ออก คุณน่ะ
อืม
ป้าดอกบักใหญ่ๆงามๆเอาเคลียร์เบิ่งดูเถอะเคลียร์เคลียร์ให้พ่อแม่พี่น้องดูด้วยสิ เคลียร์ก่อน
น้ำก็ของนั้น
น้ำเออมันน้ำนี่แม่ดอกนี่เถอะเคลียร์ดูนี่เออ
อืม อยู่ในหญ้าจั่งซี้
มันอยู่ในหญ้าจ้ะอืม
แตกง่ายง่ายดิ
อันนี้เห็ดเดือนสิบสองแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดเดือนสิบสอง ยังออกให้เก็บเสยอยู่จ้ะเห็ดหนังไก่นะจ้ะ เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดตีนตีนแกะเนาะ
เออ
ป้าดพุ่นน่ะ
ตีนแกะ
โอ้เป็นแถวเลยเด้อจ้ะออกเป็นแถวไปพุ่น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 ฮอดพุ่นเลย พุ่น
เพิ่นอยากเพิ่นอยากกรอบเนาะ
เฮ้ย เพิ่นถึกน้ำบ่เป็นหยังจ้ะเพิ่นถึกน้ำเด้พุ่นน่ะออกเป็นแถวเลยจ้ะพุ่นพุ่น
เออเพิ่นอยากถูกน้ำเออ
ป๊า ดตาสะอ่อนคัก ตาสะอ่อนแน่เลยอ่ะเก็บพุ่นประกอน บ่น่าเชื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดเดือนสิบสอง
แข็งแข็งอยู่
โอ้โห ยังแข็งงามเสยพอมันก็ตัดขาสูงโพดพุ่นน่ะ
แต่หั้น สูงมาเอาอยู่บัดนี้
บ่บ่เอาหั่นน่ะอีกดอกหนึงอยู่มือน่ะ
ใส่
หั่นน่ะ โอ้มันแตกเออ
นี่วะ มันแตกมันแตกนี่ดิ
มาเอาออกมาเออ
อืม
มากองวางไว้เถอะ
นี่
อืมวางไว้
เอาเบิ่งที่วางไว้ให้
เออวางไว้
อืม
โอ้ดอกบักใหญ่งามอยู่
โอ้ เคลียร์แล้วเพิ่นแตกมันกรอบอยู่ดิ
มันอันนั้นมันถืกฝนบ่เป็นหยังดอก
อืม
มื้อนั้นก็หิมะลงปล่อยๆน้อยนึงแล้วก็หยุดนั่นเด้
อืม
อืม จ้ะ เดือนสิบสองแล้วยังบ่หนาวจ้ะ เฮาก็เลยมาเก็บเห็ดได้อยู่จ้ะบ่หนาวดอก อากาศ ยังพอดีมาอยู่บ่ได้หนาวมือบ่ได้เย็นมือหรอก
แล้วแต่ปี ปีหนาว
แล้วแต่ปีแล้วแต่มื้อลางมื้อก็เย็นคักเด้อจ้ะลางมื้อก็บ่เย็นเนาะมื้อวานนี้เย็นเย็น
เออเมื่อวานนี่เย็น
มื้อนี้บ่เย็นจ้ะ
ฝนฝนตกคือลงเป็นเป็นก้อนน้ำแข็งนะ
เมื่อวานนี้คือก้อนน้ำแข็งลงนี่ล่ะแต่หังบ่
ก้อนน้ำแข็งน้อยๆต๊อกๆๆ อึ๊ย
เออน้ำ
โอ้ย
เฮ็ดใกล้มาน้ำอันนี้น่ะ เห็ดหนังไก่นี่เวลาเราถ่ายรูปเพิ่นจะสีอันสะท้อนแสงเนาะ
ออกเหลืองๆเหลื่อมๆ
สี สี สีสะท้อนแสงเหลื่อมพู้นน่ะโอ้ โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำ
หลายหลายหลาย หมกหนึ่ง <chuckles>
ออกเป็นแถวคันอันคันได้เจอเป็นกลุ่มมันเนาะเห็ดอันนี้น่ะ คันได้ออกเพิ่นก็ออกเป็นกลุ่มจ้ะ หน้านี้อันเห็นง่ายอยู่ดอกดอกใหญ่แล้วก็อัน หญ้ายุบหนีเบิดเนาะ หญ้าก็ยุบหนีจากเพิ่น อืมสะอ่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนึกว่าสิบ่มีเนาะ
โอ้หลายอยู่เด้
เออได้ตั้งว่าบักหลายเอาเอาอย่าลูกน้ำน้ำน้ำ
เอาเก็บใส่ถุง โอ้อยู่นั่น
น้ำก็ยังว่านี่แม่ทั้งหัวเจ้านี่แม่น้ำเบิดเดี๋ยวสิเอาถุงให้เฮาสิแยกใส่ถุงเด้อจ้ะเห็ดอันนี้เพราะว่าเพิ่นนั่น
มันเป็นพื้นเป็น
เพิ่นมีเข็ม เข็มพื้นท้องเพิ่นเป็นเข็มเฮาก็เลยสิแยกใส่ถุงต่างหากเพิ่นสิเปื้อนใส่หมู่จ้ะนี่ได้เข็มเพิ่นน่ะเด้ใต้พื้นท้องนี่
เบิ่ง เบิ่งเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่ง
ใต้พื้นท้องนี่
นี่ๆมันสิออกจั่งซี้นี่ๆๆๆเด้
เป็นเข็ม นี่โอ้ โห ดูดิเพิ่นเฒ่าแล้วเฮาได้เคลียร์ขูออกเลยขูดูเฒ่าขูดูอืมขูออกเบิดดอกเลยเฒ่า
นี่ นี่มันสิขูใส่มันสิขูใส่อั่น
เด้
เห็ดอันอื่นนี่ขาวๆสิ
มันสิเปื้อนคันเฮามีเวลาเฮาก็นั่งขูเบิดทุกดอกก่อนก็ได้จ้ะ
เราบ่เอาเมือเพราะมันก็สิออกอยู่แล้ว
อืม เพิ่นใหญ่ละเพิ่นใหญ่ละเพิ่นขูง่ายจ้ะเพิ่นเฒ่าละ
ตัวนี้ล่ะเป็น
อืมเอาเอามือซ่อนดอกเพิ่นไว้ดีๆมันสิดอกหัก
อืม ตัวนี้ล่ะเป็นเชื้อมันน่ะ
อืมขูออกขูออก
เออนี่ล่ะเชื้อมันน่ะ
ขูออกดีๆอืมนี่ปัดออกระวังดอกหักค่อยๆเอามือซ่อนเพิ่นดีๆ
อืม
อืมอ่ะเอาใส่ไว้อ่ะขูขูดอกนี้ด้วยนี่ดอกบักใหญ่ๆนี่นี่
อย่า
ใส่ถุงก่อนใส่ถุงแยกจ้ะหนานี้มันเปื้อนเราต้องแยกเป็นถุงเป็นถุงเป็นดอกเป็นเห็ดโอ้ขูออกง่ายๆเนาะ
อืม อืม
เป็นดอกใหญ่ให้เลือกขูง่ายคุณน่ะอืมเข็มยาวแท้ยาวว่ะลางคนก็ฮ้องขี้ไก่ขางลางคนก็ฮ้องอันเข็มอืมปัดออกพอมันออกแล้วก็เมื่อเฮ็ดความสะอาดอีก
อืม
บ่ได้ได้หลายเรามีเวลาเฮ็ดเราก็เฮ็ดโอ้
อืมโอ้ยมันแตกแตกไปไปพอ
โอ้ยบ่หักเลยค่อยๆค่อยๆเราสิเอาเมือเฮ็ดอยู่บ้านใจเย็นๆจ้ะเราเฮ็ดอยู่นี่แตกเบิดไปเอาเก็บเอา
มันมันแตก พู้นน่ะมุนเบิดเลย
มันเบิดเก็บเอา
โอ้ยเสียดายเด้ <chuckles>
อืมเก็บเอาพอได้ไปอั่นผัดใส่ไข่มื้อแลง
เออพู้นน่ะอืม
เมื่อนั่งเฮ็ดอยู่บ้านใจเย็นๆดีๆมันจั่งบ่แตกบ่พังจ้ะอันนี้นั่งย่องๆเฮ็ดปวดขาอืมไป
อือฮึ โอ้หลายเติบอยู่อันนี้
หลายเติบอยู่อืมพู้นน่ะไปโอ้ยนี่จ้ะหนังไก่เฮามาแคะเอาแม่เฒ่ามันสิแตกนี่จ้ะเป็นหนังไก่เฮาเปื่อยแล้วตัวนี้เฒ่า
อืม เออมันกรอบมันนั่น
ก็
ถูกฝนถูกนั่นหลาย
เปื่อยละ
อืมกรอบ
เอาไหมเอาไหมจับเอา
มันจักดอก
มีเท่านั้นแหละ
สองดอกขึ้นบ่
อืมสองดอกเดียว
อืมงามอยู่เห็นเด้
อืมดอกงามหนังไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเอาเก็บเท่าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ โค้งอ้อมทางไปพุ่นนี่ โค้งอ้อมไปพี่
นี่น้ำหลุด
อ้อมไปพี่ พูนยาวไปหาตะกร้าพุ่นจ้ะเห็ดหนังไก่จ้ะ ออกแค่ออกว่า อ่ะเก็บเท่า อืม
โอ้ดอกงามๆเลยพอดี
ดอกงามๆ
อืม
ฝนกับฝนจ้ะเก็บเห็ดหนังไก่ตากฝนเอากองไว้เท่า
โอ้ยฝนลง
เฮาอัน
มาเป็นสิบตก
ว่าสิบ่ตกเพิ่นตกบ่ายตกเที่ยง
อืม
คุณประกรณ์อยู่ลุ่มจ้ะผู้หนึ่งอยู่เทิงก็เลยถ่ายอยากหัวซักนำแน่เด้อจ้ะ ขอบ เราเอาอยู่หั่นขอบมือทับอยู่หั่นดอกหนึ่งมือทับอยู่นี่ทางนี่ทางนี่นี่นี่เออนี่นี่นี่มือต้องแตกซะเนาะหั่นละหั่นละ
โอ้นี่ว่ะโอ้มันอยู่ในหญ้าพุ่นเว้ย
เฮ็ดอันนี้ต้องเพิ่นเพาะจ้ะ
โอ้ยแตกอีหลี
มันเพาะเพิ่นเพาะ
อันน่ะ
เพิ่นเปาะง่าย
อืม
อืม
ดึงเอาแตกป๊อกๆเลย
อืมดึงเอาแล้วก็แตกโลดจ้ะ พี่เอา พี่เอาน้ำยา ออกเป็นแถวเลยจ้ะ โอ้ยเก็บอย่างสะใจจ้ะมื้อนี้
โอ้ได้เห็นบ่
ดีใจตื่นเต้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้เฮาได้ เฮ็ดหลายอย่างโชคดีเลยเฮามื้อนี้
บ่ได้มาหลายมื้อ
มันได้หลายมื้อแล้วติดอันธุระ
ย้ายบ้าน
ธุระเฮา คันบ่ติดธุระเฮาก็มาทุกมื้อล่ะจ้ะ
โอ้ ดอกบักใหญ่เลย
นี่เฮาติดธุระเฮาเลยบ่ได้มาซ้ำ โอ้ใส่จับขึ้นดูถ่ายรูปดูเฒ่า
ปืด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  เอา
โอ้ถ่ายบ่ได้มัน ใสอะนะมันใส
หงายบ่เอา
หงายเดิงดูบ่หงายก็บ่เห็น
เอา
อ่ะวางไว้ เออนี่นะ
บ่ได้บ่
อืออ่ะ ฝนจ้ะฝนฝน
มันมาเบิดเลยพี่น้อง
ฝนฝน
คุณ
พูดนะ แม่นเบิดจ้ะ นี่ก็กองไว้ทั้งหน้านี่ละ ยาวไปสุดกระตาพุ่นจ้ะ เก็บอย่างมันเลย เดือนสิบสองแล้วเฮานึกว่าสิบ่มีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพราะว่าทุกปี
ลองมาเบิ่งกันนะว่าซั่น
ทุกปีเดือนสิบเฮาบ่ได้มาเลยจ้ะปีนี้ป๊าดเดือนสิบสอง เฮ็ดออกเต็มเดือนสิบสอง
โอ้ยแตกจังซี่ล่ะเห็นบ่
แตกเบิดจ้ะ มันหญ้าหญ้ายาวนะ
อืม
หญ้า หญ้ายาวแล้วก็ติดน้ำมือน้ำหยังก็เลยเฮ็ดให้ทรงเก็บยากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วเพิ่นก็ผุพร้อม หาเบิ่งดีๆ
นี่จังซี่โอ้ยแตกมุนเบิดนี่
แตก อืม พี่เบิ่งดีๆเด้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 นี่นี่อยู่ปลายมีดปลายมีด
นี่บ่
นี่นี่ปลายมือ
เออนี่ดิ
เออ ปลายมือปลายมือ
อันนี้ดอกน้อยเพิ่น
พร้อม เก็บ
โอ้ยนี่ข่อยเหยียบตรงนี้
เออบ่แม่นมันแตกแล้วติบัดนี้
บ่ข่อยเหยียบห้อยเหยียบคักๆเออ
เหยียบบางยานี่ล่ะเหยียบลงอันตอนลงไปหั่น
อืมอืม
ตอนข่อยบอกไปเบิ่งเห็ดน่ะ โดดเหยียบ พี่ไปพุ่นเด้อเฒ่าพี่ตามคลองไปเลย น่ะ
อาจจะเก็บใส่เอานะ
บ่ต้องหลวงหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จ้ะเห็ดหนังไก่อะ งามงาม งามแท้งามว่าอู้ดอกอ่อนๆนะ บ่เอาเก็บนี่ต่อเลย ดอกอ่อนๆเลยจ้ะเห็ดหนังไก่อืม งามคักงามแน่ มันได้ออกเลยล่ะเป็นแถวเป็นแถวไปโลด นะ
สามดอก
อืม นี่จุ่มนี่งามคักงามแน่นะ งามคักงามแน่งามแท้ก็งามว่า อืม ขอบคุณค่ะ